สวัสดีครับ ผมเชฟวิน Vegan Startup จากเพื่อนๆที่เห็นว่าผมเนี่ยทำอาหารวีแกนนะครับแล้วก็อาหารที่เกี่ยวกับ plant-based เนี่ย จะรู้ดีว่ามันไม่ได้เป็นตัวการันตีนะครับว่าเราจะมีสุขภาพที่ดี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยิ่งมีมลภาวะสารเคมีต่างๆที่มากับอาหารเนี่ยการตรวจสุขภาพเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างมากเพราะเป็นการ recheck นะครับว่าพฤติกรรมที่เราทำมาทั้งหมดมันได้ผลอย่างที่เราต้องการหรือเปล่าถ้าเกิดเจออะไรเราจะได้แก้ปัญหาได้ทันท่วงทีครับ
สวัสดีค่ะลูกค้าตรวจสุขภาพเป็นโปรแกรม
สวัสดีครับ
B นะคะ
ครับเดี๋ยวนี้ก็เรามาเจาะเลือดกันครับ ที่นี่นะครับมีการตรวจสุขภาพแบบครอบคลุมทุกช่วงวัยอย่างแพ็กเกจที่ผมเลือกนะครับเป็นแพ็กเกจ B Advanced Check-up Program ครับ
มีหน้ามืดจะเป็นลมไหมคะ
ไม่เป็นครับ <laughs> แข็งแรงดี
ค่ะลูกค้าพับแขนต่อไว้ห้านาทีเพื่อห้ามเลือดนะคะ
พี่พยาบาลมือเบามาก หลังจากที่ผมไปตรวจเลือดแล้วก็ตรวจปัสสาวะเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่ศูนย์เอ็กซเรย์ของโรงพยาบาลนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวรบกวนยืนหน้าอกชิดนะคะเงยหน้าขึ้นนะคะ มือจับเอวค่ะ ให้คนไข้หายใจเข้าแล้วกั้นใจไม่ขยับนะคะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ศูนย์จักษุก่อนที่เราจะไปพบคุณหมอนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องมาตรวจสายตายาวสายตาสั้นสายตาเอียงตรวจวัดสายตาที่เป็นความดันสายตาด้วยครับ คุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้คนไข้มีปัญหาอะไรครับ
มีล้าสายตาแล้วก็มีรู้สึกสู้แสงไม่ค่อยได้ก็เลยเลือกแพ็กเกจ
อะไรหรือเปล่า
Premium เลยครับอยากจะดูว่าเผื่อมีอะไรต้อง
อ๋อ คนในครอบครัวมีประวัติต้อหินไหมครับ
น่าจะมีคุณพ่อครับ
คนไข้ก็จะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงละ อย่างเงี้ยตรวจแพ็กเกจ
อ๋อ
Premium อย่างเงี้ยก็ก็มีความเหมาะสมนะครับ
ครับ
เพราะเราก็จะตรวจละเอียดตรวจโครงสร้างตาพื้นฐานร่วมกับการขยายม่านตา มีวัดความดันตาวัดค่าสายตา สแกนจอตานะครับซึ่ง
อืมครับ
ก็จะเป็นเครื่อง โอ ซี ที
ครับ
ซึ่งสามารถนำมาสแกนวัดความหนาของเส้นประสาทตาของคนไข้ เดี๋ยวขออนุญาตคนไข้ถอดแว่นนะครับ ของคนไข้เนี่ยมีตาแห้งจ้องคอมพิวเตอร์หรือจ้องมือถือนานๆเนี่ยตาเราจะไม่ค่อยกระพริบฮะก็จะทำให้ตาแห้ง
อืมจะดูแลเรื่องของ ตาแห้งอะไรยังไงได้บ้างครับ
ตายังไงใช่ไหมครับเราควรจะปรับสภาพแวดล้อมเลยนะครับเปิดพัดลมเป่าหน้าอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ตามันแห้งมากขึ้นหรือแม้กระทั่งแอร์ที่ลงตรงๆอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ลงบริเวณหน้าอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะทำให้ตาแห้งมากขึ้นเริ่มปวดตาเริ่มไม่สบายตาให้หยุดพักหยอดน้ำตาเทียมพักตาสัก ห้าถึงสิบ นาทีเป็นอย่างน้อยแดดลมฝุ่นควันบ้านเราเยอะมาก
อืม ครับ
ออกแดดใส่แว่นกันแดดก็จะช่วยได้การสแกนจอตาเนี่ยความหนาของเส้นประสาทตายังอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะครับ
อืม อืม
ส่วนต้อหินที่บ้านมีประวัติครอบครัวมีความเสี่ยงเนี่ยผมตรวจให้แล้วคนไข้ไม่ได้เป็นต้อหินนะครับตอนนี้คนไข้อายุยังน้อยความเสี่ยงก็มีแค่คนในครอบครัว
อืม ครับ อืม
แต่เราพบว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยความดันตาเราจะสูงขึ้นเราควรก็จะต้องตรวจตาอย่างน้อยปีละครั้งก็เพียงพอนะครับ
อืม และตอนนี้นะครับผมก็ได้ตรวจสุขภาพทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเหลืออย่างเดียวก็คือไปฟังผลกับคุณหมอนั่นเองครับ คุณหมอสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ ตรวจสุขภาพประจำปีนะคะก่อนอื่นหมอขอตรวจร่างกายก่อนนะคะ
ครับผม ได้เลยครับ
เชิญขึ้นเตียงเลยค่ะ เรื่องความดันอยู่ในเกณฑ์ปกติ เสียงปอดเสียงหัวใจไม่มีปัญหา
ครับ
ต่อมไทรอยด์ไม่โต ต่อมน้ำเหลืองที่คอไม่โต
ครับ
ตับไม่โต ม้ามไม่โต ขาไม่บวม เบาหวานไม่เป็นนะคะการทำงานของตับของไตไม่มีปัญหาเลย
ครับผม
ไม่มีตับอักเสบ
ครับ
ไม่มีไตเสื่อมไตวาย ตรวจกรดยูริกดูโรคเกาต์ก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ ตรวจไวรัสตับอักเสบ บี ปกติไม่เจอเชื้อ ตรวจปัสสาวะไม่เจอการอักเสบติดเชื้อ ไม่มีลักษณะของนิ่ว
ครับ
เอ็กซเรย์ปอดเนื้อปอดปกติดี ไม่เจอการอักเสบ ไม่มีก้อนที่สงสัยมะเร็งหรือเนื้องอกอะไรที่ปอดตรวจความสมบูรณ์เม็ดเลือด
ผม
มีเลือดจางนิดๆ ในผู้ชายเนี่ย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ตรวจได้สี่สิบ
ครับผม
พวกวิตามินอาหารเสริมตอนนี้ทานอะไรอยู่ไหมคะ
เอ่อ ทาน astaxanthin
โอ้โห ไม่น่าผิวใสบลิ้งเลย
<laughs> ครับผม
<laughs> ทานอะไรอีกคะ
สารสกัดที่เป็นพลูคาวอะครับ
อืม ถ้าเราเป็นคนที่ทานอาหารเสริมอยู่แล้ว อาจจะเพิ่มพวกวิตามินรวม
วิตามินรวม
อ่า แล้วเราเลือกที่มันมีธาตุเหล็กอยู่ในเม็ดด้วยก็ช่วยได้โดยที่ไม่ต้องไปกินยาบำรุงเลือด
ครับ ได้ครับ ได้ครับ
ค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การตรวจสุขภาพประจำปีของผม ก็เป็นที่น่าพอใจมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าการตรวจสุขภาพเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ บางทีเราคิดว่าตัวเองเนี่ยรู้แล้วนะว่าตัวเองสุขภาพดีแล้วเนี่ย แต่พอมาตรวจปุ๊บเนี่ยก็มีบางอย่างที่เราต้องเพิ่มนะครับ จากที่ผมมาใช้บริการแล้วนะครับ สะอาดเรียบร้อยบริการดีมากๆเลยครับ ก็ต้องขอ confirm นะครับว่าโรงพยาบาลราชธานีเนี่ยตัวจริงเรื่องของทางแพทย์เฉพาะทางจริงครับ และคลิปนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามคลิปนี้มาตลอดเลยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ